บรรยากาศท้องทุ่ง บ้านแม่เลินวันฝนตก วันแม่นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายกว่าบ่ายแก่ๆ พามาชมบรรยากาศ ท้องทุ่ง ในวันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ช่วงบ่ายๆ บรรยากาศสุดยอด ฝนตกลินลิน ได้ใจคนทำนาจริงๆ กดกล้ามาวางไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะเริ่มโยนละ นี่โยนเสร็จแล้ว นี่ยังไม่ได้โยน เสียงเขียดเสียงกบร้อง ฝนเริ่มแรงแล้วครับ กดกล้ามาวางไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะ กระจายกระจายตาม แปลงตามแปลง โอเคนะฝนตกแรงนะครับ ขอ หยุดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตทีครับผม ตืดตืดตืด คูโบต้าน้องส้ม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สู้ได้ใจจริงๆ